ครับเดี๋ยวมาดู FORD เราคลิปเต็มๆ FORD 3000 3สูบครับ FORD 3000 3สูบ สวยนะพี่ FORD 3000 3สูบ ปั๊มกลม เครื่อง T3 เสื้อเรียบ เครื่อง T3 เสื้อเรียบพี่ ครับ แล้วเพจสตาร์ทนี้ สามสูบ ครับ เร่งหน่อยพี่ น้ำวนดีครับพี่ ครับ ราคาแล้วๆ125,000ส่งฟรีทั่วไทยครับ ครับ125,000ส่งฟรีทั่วไทยครับพี่เอาพี่ลองเล่นดิ อันนี้ low high เหรอพี่ อันนี้ low high 4 เกียร์พี่ low high 4 เกียร์ หางขึ้นหางลง ครับ ครับหางขึ้นหางลงดีพี่ เส้นเรียบ T3 โอเค PTO พี่ เอาขึ้นเดี๋ยวแขนขึ้นเดี๋ยว PTO มีกี่เกียร์2 เกียร์ โอเคพี่ทำงานทุกเกียร์พี่ จัดไป วอร์ด 3000นะพี่สวยนะพี่เดิมๆเลยพี่ เก็บงานสีใหม่หมดพี่ ไวนะพี่ไว เบรกดี สวยเลย ถอยหลังไม่หอนเลยนะพี่สวยกิ๊บ ครับแบบนี้เลยพี่ วอ3000พี่120,000ส่งฟรีทั่วไทย125,000ส่งฟรีเลยนะพี่เอาไปเลยพี่ต่อรองมาโทรมาพี่ชอบต่อได้พี่ เปิดไฟดิพี่ ครับ สวยพี่ ครับพี่ โอเคฝากไว้อีกคันครับพี่ ราคานี้เลยครับ125,000 บาทครับพี่รถสวยจริงนะพี่ ใช้งานได้จริง เอาเพไป เครื่องแน่นมากเลยพี่แน่นมากแน่นมาก แจ่ม ฝากไว้อีกคันครับขอบคุณครับ